สวัสดีค่ะ พบกับครูนุชนะคะในวิชาเตรียมความพร้อม อาร์ ที นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูนุชก็มีเรื่องที่จะมาสอนเด็กๆนะคะ คือเรื่อง การอ่านรู้เรื่องคำนะคะ เด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ ในชั่วโมง วันนี้ครูนุชให้เด็กๆนะคะ เตรียมเขียนวันที่นะคะ เด็กๆคงเตรียมพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูรูปว่า รูปกับคำข้อที่หนึ่งนะคะ พยัญชนะใดนะคะ ที่ตรงกับคำให้เด็กๆนำมาเติมนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอ่านว่าเครื่องบินนะคะ เครื่องบิน เด็กๆดูนะคะว่า พยัญชนะกอไก่ขอไข่คอควายงองูหรือจอจานคะ ให้เด็กๆนำพยัญชนะมาใส่เลยค่ะ ให้ตรงกับคำนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าเครื่องบินลงไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะเด็กๆ ข้อสอง ลูกแกะ ลูกแกะ เด็กๆดูนะคะว่าพยัญชนะตัวไหน ที่เป็นคำว่าลูกแกะนะคะ ดูรูปนะคะเด็กๆ กอไก่ขอไข่คอควาย งองูหรือจอจานคะเด็กๆเอามาใส่เลยนะคะ ให้เด็กๆเลือกพยัญชนะมาตัวเดียวนะคะ ที่ตรงกับ คำกับภาพนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าลูกแกะลงไปด้วยค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามถุงมือ ถุงมือ เด็กๆดูพยัญชนะตัวไหนคะ ให้เด็กๆนำมาใส่ได้เลยนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพและก็คำด้วยนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู หรือจอจานคะเด็กๆ เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำว่าถุงมือลงไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่พิซซ่า พิซซ่า ให้เด็กๆดูดูภาพนะคะว่าพยัญชนะตัวไหนที่มีคำว่า พิซซ่านะคะคำว่าพิซซ่าให้เด็กๆเอาพยัญชนะตัวนั้นมาใส่นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าพิซซ่าลงไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆข้อห้า ข้อห้ากระโดดเชือก กระโดดเชือก เด็กๆดูรูปภาพนะคะว่า พยัญชนะตัวไหนที่มีรูปคำว่ากระโดดเชือกอยู่ให้เด็กๆนำพยัญชนะตัวนั้นมาใส่หน้าข้อห้าเลยนะคะชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอหรือยอหญิงคะเด็กๆเลือกเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่ากระโดดเชือกลงไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ ข้อหก แครอท แครอท ให้เด็กๆเลือกพยัญชนะมาเติมเลยค่ะ ว่าเป็นรูปไหนนะคะ รูปไหนที่ตรงกับคำว่าแครอทนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าแครอทลงไปด้วยค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดองุ่น องุ่น เด็กๆดูนะคะว่ารูปไหน นะคะที่เป็นองุ่นให้นักเรียนนำพยัญชนะคำนั้นลงมาใส่ได้เลยค่ะชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอหรือยอหญิงคะเด็กๆเลือกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าองุ่นลงไปนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะข้อสุดท้าย ไม้กวาด ไม้กวาด เด็กๆดูนะคะว่ารูปไหนที่มีพยัญชนะคำว่าไม้กวาดอยู่ให้เด็กๆนำพยัญชนะตัวนั้นลงมาใส่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำว่าไม้กวาดลงไปด้วยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะทำถูกทุกคนนะคะแต่เด็กๆครูนุชมีเฉลยมาให้เด็กๆตรวจด้วยนะคะว่าเด็กๆทำถูกไหม เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะเครื่องบิน เครื่องบินตรงกับพยัญชนะตัวคอควายนะคะรูปรูปเครื่องบินอยู่ที่พยัญชนะคอควาย ใครที่ทำถูกแล้วให้เด็กๆขีดถูกได้เลยนะคะ ใครที่ทำถูกเด็กๆขีดถูกได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถตรวจได้เลยนะคะตอนนี้เพราะว่าครูนุชเฉลยแล้วนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ลูกแกะ ลูกแกะตรงกับพยัญชนะจอจาน ให้เด็กๆขีดถูกได้เลยนะคะเด็กๆสามารถตรวจได้เลยค่ะ ข้อสาม ถุงมือ พยัญชนะคือรูปพยัญชนะอยู่ที่รูปกอไก่นะคะ รูปอยู่ที่พยัญชนะตัวกอไก่ถุงมือนะคะ ข้อสี่ พิซซ่า ตรงกับพยัญชนะรูป งองูนะคะ ไปนะคะ ข้อห้านะคะ กระโดดเชือก ตรงกับพยัญชนะชอกระเชอค่ะเด็กๆ ข้อหกแครอทตรงกับพยัญชนะตัวรูปที่ชอช้างนะคะ ข้อเจ็ด องุ่น ตรงกับพยัญชนะรูปยอหญิงนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อแปด ไม้กวาด ตรงกับพยัญชนะตัวชอชิง ค่ะ เด็กๆสามารถตรวจได้เลยนะคะแปดข้อเด็กๆตรวจเสร็จแล้วให้เด็กๆส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนุชก็มีเรื่องการอ่านรู้เรื่องคำนะคะมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้ชั่วโมงหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูนุชขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ